ถ้ามือของคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราได้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ แต่ผมทำอย่างนี้แล้วยิงเนี่ย ซ้ายคลิกขวา
อุ้ยฟรีจัด เลสฟรีจัด
One enemy remaining.
อุ้ยตัดสามเกินปุยมุ้ย
ตัวเดียว
โอ้ย
โอ้โห
สวยครับ
หมดที่ไปดิ
สวัสดีครับ
Reloading.
เดือดเดือด
โอ้ยอะไรของมันเนี่ยครับบายอีกรอบหนึ่ง ไม่ได้เก่งครับนี
แน่เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
่
นี
เริ่มเปลี่ยนคำแล้ว
่
อุ้ย โอ้โอ้สวยครับ
ไอ้มืด ไอ้มืด
ผมไปคนแรกเลย
Spike planted.
ใจเย็นใจเย็น อุ้ย
Last player standing.
อยู่ในคลิปเลย
One enemy remaining.
ต้องใส่เพลงกินข้าวอ่ะโอ้โหแล้วมันเฉือนคอ
เอาดาบฟัน
มันเฉือนคอคุณ
NT ครับ NT
ใช้ตรงนี้ใช้ตรงนี้ใช้ละ
อุ้ยเต็มหัวคุณยี่
Last player standing.
มันเว้ย
นี่ไม่ให้เวอร์จัด
โอ้โหพลิกสองตัว โอ้โหสวยครับ
Last player standing.
เอาไงดีอ่ะมันจะมากินข้าวกับกูอีกปะเนี่ย
ไม่กินแล้วน่าจะอิ่มแล้วแหละ
Spike planted. One enemy.
ไหนอ่ะ เอาหาบัตเตอร์
Spike planted.
โอ้
One enemy remaining.
โอ้
อุ้ยหลังชี้ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
อุ้ยเอ้าหมดนี่หว่า
มุมดีมุมดี
Last player standing.
โอ้โห
โดนไปดิ
สุดยอดครับ
เอ้ย
ได้ติได้ติ
อีกนิดเดียวครับ
สวยแล้วครับ
อีกนิดเดียวจะได้เอ็ดแล้ว
อะไร
บายโคโต้คืออะไร
ไม่รู้จัก
อ๋อไอ้นี่เปล่าเซียนบอลน่ะผมรู้จักเซียนบอลคนหนึ่งอ่ะเขาให้ถูกบ่อยมากเลยอ่ะ
ええええええ
One enemy remaining.
โอ้ไปดี
ครับ
นี่
มันเป็นอะไร
เดี๋ยวผมทำอย่างนี้แล้วยิงเนี่ย
เอ้ยลองทักไปดิเสียโม่อะเขาอาจจะให้ถูกก็ได้
ว้าว
คุณอะ
สี่สี่
โอ้ย
ไปทั่วเลย
Standing. 30 seconds left.
อีกแล้วเหรอ
มาวันนี้ สวย
สวย
หายเชี่ยวหายเชี่ยว
Spike planted.
ว้าวเชลีฟมันยิงทีละนัดเอ๋คลิกซ้ายคลิกขวา
เห็นไหมเขาบอกแล้วเขาให้ผลบอล เข้าเต็มๆคู่หน้า
มันวิ่งไปสี่นะครับมันวิ่งไปสี่ไม่มา
มาแล้ว
ยังอยู่ใช่ปะอยู่นี่
คือมืดรอดักเลยพี่
Yeah, boy.
ไม่เลยมันหันมาก่อน
ถอยครับถอยถอย
Where are you?
อุ้ยฟรีจัดเลสฟรีจัด
One enemy remaining.
อุ้ยตัดสาม
เดี๋ยว
เกินคุยด้วย
โอ้โหหมด
สวัสดีครับ
ไปดี
Reloading.
มันเป็นอะไรวะ
เดือดเดือด
โอ้ยอะไรของมันเนี่ย
เออ กูขี้เกียจพิมพ์ไม่เฉยหรอก
You want to play? Let's play.
คุณนอดมันเล่นออฟนะระวัง
โอ้โหไม่ทันว่ะ สวย
สวยนี่
โอ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
แบบนี้แกะเออ
Last player standing.
โอ้โห
Switching sides.
เราบุกแล้ว
โดนเราโดนเราไอ้โต้งอ่ะ
I'll go in first.
แล้วก็บุกเก่งซะด้วยสิ
เรามีข้างหลังปะ
แล้วไม่มีกันแฝงว่าแล้วมันต้องเล่นอย่างนี้ไอ้เจ้าเวน
Spike down A. Player standing.
โอ้โห
พร้อมกันเลยว่ะ
สู้ไม่ได้เราก็
Focusing.
ทักไปอีกรอบหนึง
ไอ้โคตโต้งแล้วอ่ะ
สกาย55ครับ
C. Breaking.
Cover going out.
Reloading.
Shadows traveling.
Bring them down. Wall raised. Reloading.
นี่หมากัด
Reloading.
อ้าวสไปร์เราอยู่ไหนอะ
แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว
ไประวังนะ
เอาเหรอกันตรงนั้นเหรอเฮ้ยมันเล่นไอ้นี่ใหญ่เลย
อื้อหือไม่ทันชนะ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 
มัน save มัน save พี่
Where are
เฮ้ยหัวแตก
ขอบคุณให้คุณพี่
อยู่ซีทีพี่มืด
เรียบร้อย
โดนเลสไปอีกเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
น้ำเพทาม
เออ7โลนะครับลบ106
อุ้ย
โอ้โห
สวย
เก่งมากนี่
นี่ไงเจอโค้ชโต้งพี่มืดอยู่คนเดียวนะพี่
ได้ชิวๆพี่ไหวปะ
สวย
สวยนุ่ม
พี่อันนี้อย่างคมอ่ะ
เวอร์จัดอันนี้สวยจัด
ได้ไหมอ่ะแล้ววันอื่นไม่คมเหรอ
โอ้สวยจัดสวยจัด
ไม่ผมไม่ได้เล่นกับพี่ไง
ผมไปดีโดนผม
ผมไม่ได้เล่นกับพี่ไง
ใช่หรือเปล่าไอ้หนุ่ม
เฮ้ยพี่บ่าววันนี้โหดโหดอยู่เด้อ
มันต้องได้เมมแล้วแหละไม่ได้พิมพ์แล้วอะตอนเนี้ย
เลิกพิมพ์แล้วไงกลัว
เลิกพิมพ์แล้ว
ตั้งใจละ
เมมต่อ
เออ
เจอพี่บ่าวกูอุ๊ยอ้าว
2 เม็ดว่ะสวยมากอยากเก็บเม็ดอ่ะอยากเก็บเม็ดทับทิมกรอบอ่ะ
แป๊บนะเอาสวยดิสวยดิ
โดนไปดี
ข้างบน
One enemy remaining.
นะครับ
อยู่ไหนไอ้โต้ง
สไปอยู่ที่คุณยี่นะคุณยี่
อ้าว
ไอ้โต้ง
ไม่รู้ไปอยู่ได้ไง
ผมน่าจะเดินชน
โต้งมาหลังปะเนี่ย
ไอ้โต้งมันอยู่ไหนวะแต่ไอ้โต้งเล่นออฟนะมันใช้อันติหรือไม่ใช่วะหรือซื้อออฟเนี่ย
ไม่ได้ยินชื่อ
อาจจะเซฟมั้ง
โต้ง
โอ้โหแล้วมันเล่นเรามาเลย
โต้ง
ของคนต่างรวย
เข้าบีไหมพี่มันเล่นออฟไม่ได้ถ้าเข้าบี
ใช่ไม่ได้เก่งครับนี่
เริ่ม เริ่มแล้วเริ่มเปลี่ยนคำแล้ว
You want to play? Let's play.
เพเล่นเพ
ออฟสองแล้วบอกนะเราเนี่ย
พี่เจอคนไทยปากแซ่บปะ
ใช่ครับ
เอออย่างแซ่บอ่ะตั้งแต่ต้นเกมเลย
705เอ้ยเจ็ดมันรีนี่หว่าลืมเลยสวยครับ
One enemy remaining.
สวยครับ
โอ้โหพี่บ่าวเก่งเวอร์
งั้นมันอยู่นะมันใช้ออมนะ
โอ้โห76ครับไม่ตายเออสวยพี่บ่าวพี่บ่าว
สวย
พี่บ่าวเก่งเกิน
หมั่นไส้ครับหมั่นไส้ตัวนี้
เมมเลยพี่เมม
ไอ้คุณน้องกูขออีกเป็นละ
ทีมเราก็เก่งนะพี่เพราะเรายิงเฉลี่ยกันไง
เฉลี่ยจริง24 13อ่ะ
เฉลี่ยเฉลี่ยไงวะ
ห่างกันเกือบครึ่งเอง
Making cover.
ไม่ถึงขบวนระวังมันดักในสมองผมมันเล่นเหลี่ยมไว้
ข้างบนข้างบนแอปเป็น
โอ้โห86ครับไม่ตายไม่ตาย
I've got your Last player standing.
โอ้ย
38
One enemy remaining.
สวย
เอ็ด
ผมไม่ไปมา
กัด โอ้ย
พี่บ่าวเก่งเกิน
คมโคตร
สวยเกินไป
คมไม่ไหวอ่ะ
พี่บ่าวเก่งเกิน
Match point.
ตึงเกิ
ขอบคุณพระเจ้า
น
ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพี่บ่าวสิขอบคุณพระเจ้าอะไรนะ
บอกเขาว่าขอบคุณที่เขาเกิดมา
นี่เนี่ยถ้าชนะเดี๋ยวผมจัดให้เลยพี่ ผมจัดให้ฝั่งนู้นเลย
ผมเกิดมาเพื่อดับแชมเบอร์ฝั่งตรงนู้นครับ
เฮ้ย เฮ้ย
สุดยอดเลยพี่บ่าว
สุดยอดเลยครับ
อุ้ยสอง
เกินปุย
อุ้ยไอ้ชี้เดินอ้อมหลังมา หลังนะทุกคน
One enemy remaining.
พิมพ์รอเลยครับทุกคนพิมพ์รอเลยพิมพ์รอเลยพิมพ์รอเลย
Attackers win.
<laughs>
Smells like victory.
โอ้ยคุณยิงคนเด็กเกียเราต้องเอาหน่อยเราต้องเอาหน่อยแล้ว
เราไม่ผิดเราไม่ผิดมัน toxic ก่อนเราไม่ผิด
เออเสร็จ
โต้งนะ
รายงานเลสเลย เก่งเกิน
ครับว่าเดี๋ยวมาเล่นใหม่ครับ
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
เจอกันครับเจอกัน
เจอกันนะคะพี่ชายใหญ่
ครับสวัสดีครับ
เจอกันครับเจอกัน
เดี๋ยวไปรอดูคลิปนะครับเดี๋ยวไปรอดูคลิปนะครับ
ขอบคุณ
ได้ครับได้ผมดูทุกคลิปครับผมดูทุกคลิป
เฮ้ย
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
แฟนคลับครับแฟนคลับ
อุ้ยปากหวานด้วย